มีคนสงสัยค่ะว่าเวลาที่เราไปซื้อจิวเวลรี่ในร้านทอง แล้วมีเพชรประดับด้วยอยู่ในแหวนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเป็นเพชรประเภทไหนนะคะ จะมีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องรู้ก่อนค่ะว่าร้านทองเนี่ยเขาจะขายทองที่เป็นเปอร์เซ็นต์สูง ซื้อไว้สำหรับการสะสม หรือซื้อไว้สำหรับการลงทุนนะคะ ก็จะเป็นทองประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเน้นในเรื่องทองค่ะ ตัวเพชรเนี่ยเขาก็จะไม่เน้นส่วนมากเลย ก็จะใช้เป็นเพชร ซี แซด เพชรสวิสนะคะ ที่ไม่ใช่เพชรแท้ค่ะ เพราะว่าเพชรประเภทนี้เนี่ยเวลาที่หลุดลอกหรือว่าหล่นเนี่ยก็ไม่ต้องเสียดายด้วย แล้วเขาก็ไม่ต้องไปเพิ่มมูลค่าในเรื่องของตัวเรือนด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่เค้กแจ้งไปค่ะว่าตัวเรือนที่เป็นทองหรือว่าเงินที่เปอร์เซ็นต์สูงๆเนี่ยมันจะมีลักษณะนิ่ม ดังนั้นเนี่ยการเกาะเพชรเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีมาก ดังนั้นเนี่ยเขาก็กลัวเรื่องหลุดลอกหล่อนนะหล่นนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบพวกงานจิวเวลรี่เพชรพลอย ก็แนะนำให้ซื้อร้านจิวเวลรี่หรือว่าร้านเพชรดีกว่าค่ะ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยก็จะได้ความสวยงามแล้วก็ความคงทนมากกว่า แล้วก็การยึดเกาะเพชรก็จะดีกว่า เพราะว่างานจิวเวลรี่นะคะ ส่วนมากเลยนะคะ จะใช้ทองสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด เค หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ใช้สูงกว่านี้ค่ะ เพราะว่าการยึดเกาะเพชรเนี่ยมันจะไม่ได้ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยสองอย่างนี้วิธีการผลิตวิธีการขายการใช้งานเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเลย ดังนั้นคุณก็จะเห็นว่าร้านเพชรส่วนมากจะไปอยู่รวมกับร้านนาฬิกา ร้านทองก็จะไปอยู่กับพวกโรงรับจำนำอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบชื่นชอบพวกทองในการสะสมใส่ทองเนี่ยก็ไปร้านทองเลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องจิวเวลรี่เพชรนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อในร้านจิวเวลรี่หรือว่าร้านเพชรจะดีกว่า แล้วก็จะคุ้มค่ามากกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าร้านทองทุกร้านเนี่ยจะไม่ขายเพชรแท้นะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเพชร ซี แซด หรือเป็นเพชรสวิสค่ะ